เออได้นำอาหาร มาให้เจ้าชา ข้าวแกงอ่อมเนาะเอ้ยแกงตับคั่วเนาะ เนี่ยกับให้มอบเทียนให้จะได้มีแสง วันหลังเดี๋ยวจะต่อไฟต่อน้ำให้เนาะ เองต้องระวังนะเทียนนี่นะ
ครับ
กินเสร็จดับเลย
ดับดับไว้เนาะครับ
เออดับไว้อย่าไปตั้งที่แป้นนี่ที่ให้ตั้งถ้วยกระเบื้องนี่เพราะป้องกัน แต่ถ้ามันล้มมันอย่างนะต้องอันตรายต้องมีวินัย
ครับนะครับ <laughs> แท้ครับนะครับ
เออใช่อันตราย
ตามเทียนนี่ครับ
ตามเทียนนี้ต้องอันตรายเกิดมันไหม้ เนี่ยแบงค์ให้เนาะ เออให้เอาเลขแบงค์ไปซื้อรางวัลนะ จะได้ถูกหวยที่หนึ่งมากว่าจะได้ดูแลเองได้เนาะ เออบุญบารมีเนาะเห็นเลขนี้นะ เดี๋ยวอาถ่ายแคปเอาเลขกัน นะกินกินเด้อ
ครับครับ
แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับ
เดี๋ยวถ่ายเอาแบงค์ดีๆกัน